สวัสดีค่ะ ต้องเรียนจบชั้นอะไรนะถึงจะใช่คนที่ถูกเรียกว่ามีความรู้นะวันนี้ป้าเบญจกายนะก็มีเรื่องเล่านะจะมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็น่าสนใจทีเดียวนะคุณเฮนรี่ฟอร์ดนะเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสมัยสงครามโลกนะคุณเฮนรี่ฟอร์ดเจ้าของรถฟอร์ดที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนะถูกหนังสือพิมพ์ในชิคาโกนะเหยียดหยามนะคะดูหมิ่นประมาทนะว่าเป็นคนที่นะไม่มีการศึกษาแล้วก็เป็นคนโง่นะคะประมาณนี้นะคร่าวๆนะคะคุณหรือว่าเป็นนักต่อต้านสงครามผู้โง่เขลานะคะคุณเฮนรี่ฟอร์ดไม่พอใจนะกับคำพูดเหล่านี้นะก็เลยฟ้องหมิ่นประมาทกับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะคะแล้วก็วันพิจารณาคดีนะหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ก็พยายามทุกวิถีทางที่จะให้ศาลเชื่อว่าเขาเป็นคนโง่จริงๆนะอย่างเช่นนะคะถามคำถามว่าเมื่อสมัยสงครามโลกในปีคริสตศักราช1977อะไรประมาณนี้หรือว่าพศนี้นะ ประเทศอังกฤษส่งทหารเข้ามารบกี่นายนะในสงครามประกาศอิสรภาพนะในสหรัฐอเมริกานะปรากฏว่าคุณเฮนรี่ฟอร์ดก็ไม่ตอบเป็นจำนวนว่ากี่นายใครจะไปจำได้เนาะแค่พูดว่า ผมไม่รู้หรอกว่ากี่นายแต่ผมรู้อย่างเดียวว่าทหารที่รอดชีวิตกลับไปนั้น น้อยมากนะกับทหารที่ผมเห็นตอนที่เข้ามารบนะในประเทศสหรัฐอเมริกานะ คุณเฮนรี่ฟอร์ดพยายามจะบอกกับทนายความของฝ่ายจำเลยว่าความรู้ที่เขามีมันเป็นความรู้เฉพาะทางแล้วก็สามารถที่จะนำความรู้เฉพาะทางมาบริหารจัดการนะไปเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ความรู้ที่จะต้องมาถามว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหนอะไรนะคะแล้วก็ จำนวนตอบเป็นจำนวนหรือว่าต้องใช้ความจำเพราะว่าไอ้ความรู้เหล่านี้เขาไม่จำเป็นต้องรู้นะเพราะว่าคนที่ ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกเรื่องนะเพราะว่าเขามีความเก่งแล้วก็มีความฉลาดมีปฏิภาณในการบริหารข้อมูลของความรู้ทั่วไปให้เกิดผลลัพธ์นะอย่างเช่นนะ มีเลขาแต่ละแผนกนะในความรู้ที่เขาจะต้องใช้ประมาณนี้นะคะอันนี้คำตอบของเขาทำให้ ทนายความในฝ่ายของจำเลยหน้าหงายไปเลยนะคะว่าจริงๆแล้วคุณเฮนรี่ฟอร์ดไม่ใช่เป็นคนโง่นะคะอย่างที่เขาคิดถึงเขาจะจบแค่ป.6 ก็ตามนะคะแล้วก็คุณโทมัสเอดิสันมีโอกาสนะได้เรียนในห้องเรียนแค่3 เดือนนะคะเขาก็สามารถทำหลอดไฟที่มีแสงสว่างให้คนทั่วโลกใช้จนปัจจุบันนี้นะคะสรุปแล้วนะคะคนที่เรียกนะถูกเรียกว่าคนที่มีความรู้นั่นคือเป็นคนที่บริหารจัดการความรู้ที่มีนำไปใช้ได้นะแล้วเกิดผลลัพธ์นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณที่ฟังจนจบค่ะบ๊ายบาย